สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ ก็มาชมกันอีกนะครับ มาพบเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหมือนเดิมนะครับ เอามารีวิว เอามาเรียนรู้ เอามา เอ่อ สอนกันนะครับ บอกจุดดูกันนะครับ ว่าเหรียญนี้เป็นยังไงยังไงนะครับ ไม่ได้ประกาศรับซื้อประการใดนะครับ บางท่านไม่ทราบว่าอ้าวไม่ประกาศรับซื้อแล้วเอามาพูดทำไมก็ เอามาพูดมาบอกให้เพื่อนๆใหม่ๆที่ยังไม่ทราบนะครับ ท่านทราบแล้วก็ ขอบพระคุณนะครับที่ท่านทราบแล้วนะครับ แล้วก็ ท่านที่ยังไม่ทราบก็เรียนรู้กันไปนะครับ เรียนรู้กันไปนะครับสำหรับเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญหนึ่งบาทที่ เคยใช้ จับจ่ายซื้อของกันในชีวิตประจำวันมา ยาวนานนะครับ ยาวนานมากนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ คลิปที่แล้วเคยทำไว้ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกที่พูดถึงเลขหก นะครับ ที่พูดถึงเลขหก อันนี้เท้าความนิดนึงครับ สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกก็ มี เลขหกเหมือนกัน เลขหกเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ สังเกตที่เลขหกดีๆนะครับ เลขหกนะครับ บล็อกนี้เหรียญนี้ก็เป็นบล็อกที่มีเลขหก สองเหรียญสองอย่างเหมือนกันดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูเลขหกนะครับ ดูเลขหกนะครับ ดูที่เลขหกนะครับ สองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับ ดูที่เลขหกนะครับ มันจะมีหัวม้วนใหญ่กับหัวม้วนเล็กนะครับ เห็นไหมครับ เลขหกสองเหรียญนี่จะราคาอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ เคยทำคลิปไว้นานแล้วเหมือนกันนะครับสำหรับปีสามหกกับปีสี่หกที่มีสองบล็อกบล็อกเลขหกหัวม้วนใหญ่กับหัวม้วนเล็กนะครับ นะครับ แต่ปีสี่หกก็ที่ทำคลิปผ่านไปก็เคยพูดถึงเลขหกเหมือนกันนะครับ สำหรับเหรียญบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกเนี่ยกับสี่สิบหกเนี่ยจะมีสองบล็อกอย่างนี้นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญด้านหลังเป็นวัดพระแก้วนะครับ จะมีบล็อกเลขหกที่เป็นหกสองชนิดนะครับ เห็นไหมครับหกม้วนเล็กกับหกม้วนใหญ่เห็นไหมครับ นะครับ อันนี้เราจะมาพูดกันเท้าความนิดนึงนะครับ แต่วันนี้เราจะมาดูกันว่าอ่าสองหกเนี่ยหกม้วนเล็กกับหกม้วนใหญ่เนี่ยเขามีจำนวนการผลิต ทั้งหมดกี่เหรียญนะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี่นะครับ จำนวนการผลิตก็อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับ สองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับสำหรับเหรียญปีสามหกนะครับสองสองเหรียญปนกันนะครับนะครับนะครับ ทั้งสองเหรียญเนี่ยรวมแล้วจะสองร้อยสองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับ ปีสามหกก็เช่นเดียวกันครับ ก็อยู่ในอันดับที่ ที่ห้าครับอันที่ห้านะครับ อยู่ในอันดับที่ห้าของการจัดอันดับสิบ top สิบ เอ่อเหรียญผลิตน้อยหายากนะครับ เหรียญผลิตน้อยหายากก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนี่ก็จัดอยู่ในอันดับที่ห้านะครับนะครับเอ่อ เล่นหากันก็อยู่ที่ว่า เหรียญใหม่ๆไม่มีการใช้งานเลยเหรียญ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานเลยเนี่ยก็จะอยู่ที่ราคาประมาณ สี่สิบ ถึงห้าสิบ บาท สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับ เหรียญผ่านการใช้งานแล้วก็อย่างที่บอกนะครับทุกๆเหรียญก็อยู่ไม่ไม่น่าจะเกินสิบ บาทนะครับเหรียญผ่านการใช้งาน ต่อเหรียญหนึ่งนะครับต่อเหรียญหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็จะมีราคาดีกว่านะครับเหรียญไม่ผ่านการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับทั้งสองบล็อกนะครับทั้งสองบล็อกนี้นะครับทั้งสองบล็อกปีสามหกนี่จัดอยู่อันดับที่ห้านะครับอันดับที่ห้านะครับแล้วก็ สองร้อยสามสิบห้าล้านนะครับหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับสำหรับสองเหรียญนี้นะครับสองสองเหรียญนี้นะครับ เป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับเป็นเหรียญรัชกาลที่เก้านะครับอ่านะครับอย่างที่บอกนะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ดูที่เลขหกนะครับมีสองบล็อกนะครับมีสองบล็อกบางท่านก็เหมือนที่เคยบอกนะครับ ได้ตังทอนมาก็เก็บใส่กระเป๋านะครับขอรู้ว่าเป็น ใช่เหรียญบาทที่เราต้องการก็เก็บใส่กระเป๋าแต่ถ้าเป็นนักสะสมอ่ะเขาจะพลิกไปพลิกมาถ้าดูรู้ว่ามันปีสามหกเขาก็จะดูว่าสามหกเนี่ยเป็นหกม้วนเล็กหรือหกม้วนใหญ่เพราะราคาจะแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ อยู่ที่อันดับท็อปสิบหรือไม่ น่าสะสมหรือไม่เหรียญเก่าหรือใหม่ยังไงนะครับก็นักสะสมก็ต้องสังเกตกันนะครับสังเกตกันดีๆนะครับมันมีราคาทุกเหรียญนะครับเหรียญนะครับมีราคาทุกเหรียญนะครับ เอ่อมันจะมีราคาเกินหน้าเหรียญทุกเหรียญนะครับที่เราสะสมแล้วก็การบำรุงรักษานะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้เหรียญนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหกนะครับอันดับที่ห้านะครับสองร้อยสามสิบห้าล้านหกแสนสองหมื่นสามพันเหรียญนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็พบเจอกันใหม่คลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ